ดีค่ะ Red News TV ก็พาท่านผู้ชมมาเกาะติดสถานการณ์การประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาเนี่ยนะคะ ทีวีใช่ไหมคะก็เลยอยากจะสัมภาษณ์เธอนิดนึงถึง การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาเนี่ยนะคะสวัสดีค่ะพี่อุบล
สวัสดีค่ะ
พี่อุบลดีใจไหมที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ย
ดีใจค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจย่ำแย่มานานมาก
อ๋อ
ก็อยากให้สสท่านใหม่มาทำให้เศรษฐกิจและบ้านเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นอีกหน่อย
พี่อุบลมีสสในใจไหมตอนนี้เขตหนึ่งนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขตหนึ่งเขตหนึ่งนี่พี่หมายตาใครไว้เนี่ย
หมายตาไว้แล้วค่ะ อยู่ในใจ
เหรอคะบอกได้ไหมสนับสนุนใครอยู่คะเนี่ย
ค่ะ พี่ชัยค่ะ เกียรติวินัยสกุลแสดงด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ
ไปต่อสู้มาด้วยกันหลายแห่งห
อ๋อ อืม
ลายที่มาก
อืม
ขึ้นน้ำลุยไฟลุยน้ำไปมาแล้ว เขาสอยดาวเขายายเที่ยง
อืมใช่ไหมคะ พี่ๆนี่นอกจากจะเป็นคนลุยเรื่องต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมแล้วเนี่ยการบริหารจัดการเขตหนึ่งเป็นยังไงฮะเพราะรู้สึกว่าพี่ชัยเนี่ยคุณเธอจะ ลง ช่วยเหลือบริหารจัดการในเขตหนึ่งนี่เรียกว่า เป็นยังไงบ้างมีความประทับใจยังไงบ้างฮะในการบริหารจัดการของท่าน สมัยที่ผ่านมา
คือแบบว่าเรามีปัญหาอะไรเราไปพบท่านเนี่ยพบได้ตลอด24ไม่ถือเนื้อถือตัวเจอที่ไหนทักทายคุยเป็นกันเองท่านดีมาก มีอะไรให้ช่วยเหลือที่ท่านช่วยได้ท่านก็ช่วย
คือท่านไม่มีเลขาไม่มีการ์ด
ไม่มี
เข้าถึงตัวได้เลยมี
ถึงตัวได้เลยไปมีปัญหาเลย
24 ชั่วโมง อ๋อ
ไปถึงบ้านสองหลังสามหลังก็ยังไป
นะคะ อันนี้ก็เป็นสส ในใจของประชาชนทุกคนที่สามารถพูดคุยมีปัญหาอะไรถึงเนื้อถึงตัวนะคะกิ้งกลางแล้วท่านก็ ลงพื้นที่ทันทีเวลามีปัญหาของประชาชนนะคะใช่ไหมคะ เพราะนั้นก็ คุณพี่จะฝากอะไรถึงท่านว่าที่สสไหมคะว่าถ้าเกิดท่านมาเป็นสสได้เนี่ยพี่มีอะไรวาดหวังจากเธอบ้างเนี่ย
ถ้าท่านสสพิชัยได้เป็นสสนะคะ อยากจะให้มาพัฒนาที่ตำบลถนนใหญ่ของเราเนี่ย ท่อน้ำเอ่ยถนนหนทางตรงไหนเอ่ยเด็กที่ไม่ค่อยดีเอ่ยเท่าไหร่เนี่ย อยากให้ท่านมาปราบปราม
อ๋ออยาก
เพราะว่าสสคนนี้นะ ไปไม่ต้องมีต้องหน้าห้องหน้าอะไรหรอกไปถึงตัวท่านได้ตลอด24ไม่ว่ากลางวันกลางคืนไปได้พบเสมอ
เพราะนั้นก็พี่อุบลก็ฝากถึงท่านสสนะคะ เรื่อง ถนนหนทางท่อน้ำอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับความชีวิตความปลอดภัยใช่ไหมคะในท้องถิ่นนะคะ เรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรพวกนี้ก็ขอให้ท่านดูแลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่อุบลมากเลยนะคะ วันนี้
ค่ะค่ะ
นะคะที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ก็ ท่านว่าที่สสมีกันบ้านอีกแล้วนะคะ <laughs> RED NEWS TV รายงานนะคะ คุณพี่อุบลมีอะไรคะ
สส เต็มร้อยนะนอนมาใจช่วยชาวถนนใหญ่ช่วยเสมอ
อ๋อ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะพี่อุบลขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะท่านว่าที่ก็คือจะชื่นใจละตลอดเวลาที่ทำงานมาประชาชนเป็นผู้เห็นผลงานนะคะ คือเสียงใคร จะชมจะด่าอะไรเนี่ย ไม่เท่ากับเสียงประชาชนที่จะชี้ได้เลยว่าคนนี้ดีคนนี้เลวคนนี้ใช่หรือไม่ใช่
คนคนเดียวจะให้ถูกใจทั้งร้อยทั้งพันนะมันเป็นไปไม่ได้ เออ คนคนเดียวตัดสินใจคนเดียวจะให้ถูกใจทุกคนนะมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ค่ะ เพราะนั้นก็ขอฝากด้วยนะคะว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้เลือกคนที่ใช่เลือกคนที่มาพัฒนาบ้านเมืองที่ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะแล้วเราก็ เลือกพรรคที่เราชอบที่เราเห็นว่า เป็นพรรคที่เราสามารถฝากอนาคตของประเทศไว้ได้นะคะก็ขอฝากไว้ที่นี้นะคะ Red News TV รายงานค่ะ
เปลืองฝืดเคืองคำชม ย้อนเรื่องทับถมถึงทนก็ท้อ เมื่อทำดียากใครอยากจะทำดีต่อก่อนที่คนดีจะท้อ จึงร้องขอแรงส่งมา โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีใจเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี
ทำกี่ร้อยแผ่นครับ
ทำประมาณ500ฮะ3 เท่า
คือเท่ากับว่า
อยากให้มีคนที่ทำดี
ใช้ได้ทุกสมัยเลย
มากมา
ใช้ได้ ที่เลย
ย
น่าจะเป็นรายแรกของ
ยืนหยัดสู้ไหวแรงใจ
ลพบุรีเลยนะ
ตั้งแต่ผมผ่านมายังไม่มีใครใช้โคมนี่เลย
มากมี
ใช่
กว่าจะเจอก็ยากนักหนา
เพราะว่าทุกครั้งเราจะเห็นเป็นแต่โครงไม้
ควรรักษาให้
ใช่ เท่ากับว่า
ใช้เพชรที่เรามี
ที่ลงเนี่ย
รู้ค่า
ลงทุนครั้งเดียว
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจ บ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีใจ เพื่อให้ใครๆอยากทำดี โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีชัย เพื่อให้ใครๆอยากทำความดี